สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้มารีวิว Eradicator ครับผมเจอของใหญ่ไว้ใจเรานะฮะ ปกติแล้วเนี่ยการเล่น Warhammer โฟร์ตี้เค ครับ ปัญหาใหญ่ที่เจอคือการที่เจอ unit ตัวใหญ่เช่น Knight รถถัง Armiger พวกแบบที่เป็น monster ตัวใหญ่หรือเป็นพวก Vehicle ที่ฆ่ายากๆนะครับ Eradicator เนี่ยคือของดีของใช้ Space Marine นะผมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปราบพวกตัวใหญ่ๆพวกนี้ได้เป็นยังไงไปดูกันครับ ตัวของ Stat Line เนี่ยเป็นเกราะ Gravis นะครับ ก็คือว่า วัตถุหก save สามบวก ค่อนข้างถึกเลยครับ แล้วก็ wound สามด้วย เป็นหน่วยที่เรียกว่าตายยากหน่วยหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่า move เหลือแค่ ห้า นะ ถ้าเป็น Power Armor ของ Space Marine ทั่วไปอะครับ มันจะเป็น move หก แต่ toughness สี่ แต่นี้เนี่ย เพราะด้วยความมันเกราะหนา toughness หก move เลยเหลือแค่ ห้า ครับผม ดังนั้น ถ้าเกิดอยากได้หน่วยนี้เนี่ย เพื่อความชัวร์ควรมีรถขนส่งครับผม เป็น Impulsor ก็ได้ หรือ Repulsor ก็ได้ครับ Land Raider ก็ยังได้นะ เพื่อขนส่งพวกนี้ครับ ไปยังจุดที่ต้องการใช้งานครับผม อาวุธกันบ้างดีกว่า นี่คือเรื่องสำคัญของตัว Eradicator นะครับ Range Weapon ครับผม มันจะมี สอง ปืนให้เลือกคือ Melta Rifle ระยะ สิบแปด นิ้ว ยิง หนึ่ง นัด To hit สามบวก Strength เก้า เอ พี ลบสี่ damage ดี หก โคตรแรง แล้วก็มี Heavy ด้วย คือถ้าเกิดคุณอยู่ยืนอยู่เฉยๆแล้วยิง To hit สองบวกครับผม ดีมากๆ แล้วปืนที่มี Melta สอง แปลว่า ถ้าเกิดคุณเข้าไปใกล้ศัตรูระยะต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของระยะยิงก็คือจาก สิบแปด เหลือ เก้า คุณอยู่สัก แปดจุดเก้า นิ้วเนี่ยฮะ ปืนอันนี้เนี่ยจะเป็น damage ดี หกบวกสองครับ จาก Melta สอง ซึ่งแรงเข้าไปอีก คำถามคือ ปืนเนี้ยมันโหดขนาดไหน unit ทุกตัวในเกมครับ ไม่มีใคร save หนึ่งบวก เอ พี ลบสี่ ขอ save ที่ขั้นต่ำคือ หก ดังนั้นโดนไปไงก็ปลิวครับผม หรือบางตัว save ที่ สาม บวก เจอ เอ พี ลบสี่ ไปทะลุครับผม save ไม่ได้ก็มี ดังนั้นถ้าเกิดเจอปืนของ Eradicator เนี่ย คุณต้องมี Invul Save เพื่อความปลอดภัยนะฮะสำหรับฝ่ายที่โดนยิงนะ แต่ฝ่ายที่เป็นฝ่ายยิงเนี่ย ยิงอะไรก็ได้ครับ หนักหน่อยคือ Invul Save แบบที่แบบน่ารำคาญหน่อย แต่ปืนมันแรงจริงครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าทุกสามโมเดลใน unit ครับ คุณใส่ Multi Melta ได้หนึ่งตัว คุณก็บอก เฮ้ย Multi Melta ต้องเปลี่ยนไหม เพราะว่ามัน to hit ที่สี่บวกคำตอบคือไม่ต้องเปลี่ยนนะผม คุณยิงที่สี่บวกก็จริง แต่ว่ามันยิงสองนัดอะสี่บวกสองนัดอะครับ อย่างแย่เลยดวงซวยจริงก็ควรจะเข้าสักนัดหนึ่งครับ โอกาสโดนมันเยอะกว่าสามบวกอันเดียวอยู่แล้วดังนั้น ถ้าเล่นสามตัวก็ไม่ต้องซีเรียสนะผม Multi Melta หนึ่งตัวสบายๆไปนะฮะ ถัดไปครับ Melee Weapon อาวุธตีประชิด ก็ Close Combat Weapon ของผมคือพวกมีดอะ เออ มีดติดตัว Space Marine อะ เอาไม่อยู่ครับ ประชิดไม่ใช่ทางออกของเราครับผม มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราลำบากมากกับระยะประชิด ดังนั้นอย่าให้ประชิดตัวได้ครับผม ประชิดตัวได้ก็ ถ้ารอดมาได้นะ fall back แล้วก็ยิงใหม่ดีกว่าครับ คุ้มกว่าเยอะ Ability ครับ มี Oath of Moment อา ของ Faction แล้วก็มีเรื่องของ Total Obliteration นะครับ เป็นความสามารถที่ทำให้ยิง Monster กับ Vehicle ได้โหดมาก ๆ ครับผม ทำไม ถ้าเกิดคุณยิง Monster หรือ Vehicle ด้วยปืนของ ของไอ้ Eradicator เนี่ย คุณ Reroll Hit Roll Wound Roll และ Damage Roll ได้ฟรี คุณยิงไม่ต้อง Oath of Moment ครับผม เฮ้ย เจอ Monster ตัวใหญ่ว่ะ Eradicator ยิง เจอรถถังว่ะ Eradicator ยิงครับผม เพราะว่า คิดง่ายๆ ปืนมัน To hit สมมุติเอาไอ้ Multi Melta เลย To hit สี่บวกใช่เปล่า Reroll Hit Roll ได้อะ โอกาสที่จะพลาดน้อยมากอะ เออ โอกาสยิงเข้าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ อะ Hit เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wound Roll สมมุติว่าคุณยิงอะไรที่มันแบบ เอ่อ Toughness สิบ แล้วกัน เกินกว่าของเราเนาะ Toughness สิบ เนี่ย คุณ To hit ที่ ห้า บวก เอ๊ย To wound ที่ ห้า บวก แต่คุณ Reroll Wound Roll ได้ไง ก็มีโอกาสเข้าสูงอยู่ แม้จะ ห้า บวกก็ตาม ยิ่งถ้าเกิดคุณยิงอะไรที่มันแบบ Toughness เก้า เนี่ย สี่ บวกเนี่ย โอ้โฮ Reroll Wound Roll ได้คือแบบเข้าแบบฉ่ำๆ แล้วก็ Damage Roll ปกติปืนนี้มัน Damage ดี หก หลักการง่ายๆครับ ถ้าเกิดทอยได้ต่ำกว่า สาม Reroll เหอะ ออก หนึ่ง ออก สอง Reroll สาม นี่ลังเล แต่ถ้า สี่ ปุ๊บอาจจะไม่ Reroll ก็ได้นะ เดี๋ยวมันออกต่ำ เพราะงั้น ยังไงก็ตามครับ ไอ้ปืนนี้เนี่ย ยิง Monster Vehicle ได้อย่างสบาย และไม่ต้องติด Oath of Moment ด้วย ถ้าไปยิงเป้าอื่นเสียของนะครับ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อยิงพวก Monster Vehicle อะ แล้วก็จะให้ดีคือหารถไปขนส่งมาหน่อย ให้มันอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไปปล่อยยิงแบบระยะต่ำกว่า เก้า นิ้วครับ จะได้แบบ Melta สอง ด้วย War Gear Option กับ Unit Composition ครับผม อันนี้คือ ทุก สาม โมเดล เปลี่ยน Melta Rifle เป็น Multi Melta ได้ อันนี้อย่างที่บอกไปคือดีมากๆ คุณเปลี่ยนได้คุณเปลี่ยนเถอะ Multi Melta ไงก็คุ้มกว่า หน่วยนี้ครับ สาม ตัว ร้อย แต้ม ก็หน่วยย่อยปลอดภัยกว่านะ ถ้าเกิดคุณคิดว่า เฮ้ย เอาไปยิงไม่ต้องใช้ gem กับมันน่ะ ไปเดินยิงดื้อๆเนี่ยครับ ก็เดินไปเลย สาม ตัว ยิง ถ้าเกิดคุณอยากเล่น หก ตัว ต้องมี Leader ครับผม เมื่อก่อนมันเคยมี combo อันหนึ่งคือเอา Repulsor รถถังขนคนของ Space Marine น่ะ ใส่ Eradicator หก ตัว แล้วก็เอา เอ่อ Biologist อะครับ ที่มาจากกล่อง Leviathan อะ ใส่ไปด้วยตัวหนึ่งเป็น Leader ผลคือ พอ drop ลงปุ๊บ คุณใช้ gem ให้กับหน่วยนี้เนี่ย มันคุ้มค่ามาก เพราะมันมีทั้งหมด เอ่อ หก ตัวถูกเปล่า เวลาใช้ gem อะครับ จำไว้เลยว่าถ้าเป็นหน่วยใหญ่ใช้ gem คุ้มกว่าหน่วยเล็กครับผม ถ้าคุณมองว่าคุณไม่อยากใช้ gem หน่วยเล็กดีกว่า ถ้าคุณแบบว่า เฮ้ย ผมชอบหน่วยใหญ่แบบจัดหนักๆมาเลยเนี่ย เอ่อ เอาไว้ใช้เจมกับหน่วยนั้นจะคุ้มกว่าครับผม ก็ Biologist หนึ่ง ตัว ทำไมเป็น Biologist เพราะว่ามันสามารถใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ นึกชื่อก่อน ใช้พวก Artifact กับตัวหัวหน้าได้ แล้วแต่ว่าจะเป็นบ้านไหนนะครับ เมื่อก่อนฮิตกันจะเป็นบ้านของไอ้อะไรนะ Gladius Task Force ใส่ Fire Fire Discipline ครับผม ยิงแบบ Sustain Hit รัวๆ ช่ำๆเลยอันนั้นน่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีครับผม ดังนั้น ถ้าถามผมนะ ตัวของ Eradicator จำเป็นไหม คือยุคเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ไอ้พวกที่เป็น Monster กับ Vehicle เนี่ย มันเริ่มลดน้อยลง คือทางตัวของ Games Workshop เนี่ย มันจะออกแบบให้กองทัพมันมีพวกแบบทหารราบเยอะขึ้น ความสำคัญของ Eradicator เนี่ยก็เลยลด ลดน้อยลงมาหน่อยหนึ่ง เมื่อก่อนจะเป็นแบบรถถัง เอ่อ Monster ตัวใหญ่เยอะ Knight อะไรเงี้ยเยอะมากเมื่อก่อน แต่นี้มันก็เริ่มลด ลดน้อยลงแล้วแหละ คนก็มาใช้พวกแบบ Infantry เยอะขึ้น แต่ถามว่ามีไว้ดีไหม ดี เพราะอะไร เพราะสุดท้ายอะ มันไม่มีใคร ที่จะโชคร้ายเล่น สิบ เกมเจอ Infantry ทั้งกองทัพ สิบ เกมรวด นึกออกเปล่า คือคุณต้องมีโอกาสเจอแบบ อื้อฮือ รถถังมา รถขนส่งมา หรือแบบตัวใหญ่ยักษ์มา Monster มา อย่างเงี้ย มันต้องเจออยู่แล้ว ดังนั้นการมี Eradicator ติดทัพไว้สัก หก ตัว อาจจะไม่ได้เอาลงนะ แบบ เฮ้ย รู้แล้วเกมนี้ไปเจอ ไม่ค่อยเจอพวกตัวใหญ่เอาออก อย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่คุณแบบไปเล่นกับเพื่อนแล้วแบบ โอ้โฮ มันเล่นอะไรอะ อ๋อ Imp Knight ครับ Eradicator หก ตัวครับผม มันต้องใช้อะ เออ คือ มันเหมือนเป่ายิ้งฉุบอะคุณ Eradicator นี่คือ มันฉุบชนะพวกตัวใหญ่อะ ถ้าเกิดคุณเจอตัวใหญ่แล้วคุณใช้ Eradicator เนี่ยยังไงคุณก็ได้เปรียบ อาจจะเหมือนกับการแอบดูนะ ถ้าเกิดว่า คุณเอาไปแค่ หก ตัวมันไม่น่าเกลียด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอ Knight ปุ๊บคุณ Eradicator หก ตัว สาม กองเนี่ยน่าเกลียดแล้ว คือแบบคุณจงใจแก้ทางเลยนี่หว่า อย่างนั้นนะครับ ถูกต้อง มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดคุณมาแบบแค่ หก ตัว มันติดทับไว้เสมอเนี่ย มันก็ไม่น่าเกลียดอะ ก็จะได้สู้กับ Knight ได้สูสีหน่อย อะไรประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วเรื่องของ Eradicator ถ้าเกิดใครอยากคุยเพิ่มเติมในคอมเมนต์เชิญได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจสั่งซื้อโมเดลของ Eradicator กดในลิงก์ตรง description ได้เลยครับผม เรามีลิงก์ให้แล้ว จะได้ซื้อกันง่ายๆ และกดโค้ดได้ด้วยนะ สำคัญตรงนี้คุณซื้อได้ราคาเท่าเดิม กดโค้ดได้ถูกลง และผมได้การสนับสนุนด้วย ตามนั้นครับผม สำหรับวันนี้ครับจบแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไว้เจอกันครับ brother